เห็นมีนักท่องเที่ยวบอกฮะว่าเจอยายข้างบนอายุ70
สู้ๆค่ะทุกท่าน เป็นนักข่าวเหรอ
ครับผม
อ๋องั้นบอกไปเลย69ก็ยังตายได้
เป็นไงบ้างครับ
สบายดีค่ะ
ครับ
เชียร์ลูกหลานดูไป
มันต้องดูฝั่งรายการนะ
บรรยากาศ
อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
69 ค่ะ
ครับแล้วมา
70ค่ะ
70ครับเป็นไงครับได้ปีนเขาแล้วรู้สึกไงบ้าง
ท้าทายดีค่ะ มีสติเท่านั้นเอง <laughs> ทุกอย่างย่างก้าวไปปลอดภัยแน่นอน
ร่างกายยังแข็งแรง
ค่ะ
ไม่
สุขภาพจิตนี่เยี่ยมเลยถ้ามีสติตรงนี้ รู้จัก
รู้สึกเจ็บปวดเมื่อยอะไรหรือยังไง
เล็กน้อยค่ะ มีมั่งสังขาร
ขึ้นไปถึงยอดไหมครับ
ถึงค่ะ ถ่ายรูปเลย มากันเยอะๆค่ะ สวยข้างบน ของทานก็อร่อย เจ้าหน้าที่ก็มิตรภาพดี เยี่ยมค่ะ กดไลค์ให้เลย4ไลค์ สู้ๆค่ะทุกท่าน
เห็นมีนักท่องเที่ยวบอกฮะว่าเจอยายข้างบนอายุ70เป็นไงครับ เหนื่อยไหม
เหนื่อยมากค่ะเหนื่อยตอนลงค่ะ
<laughs> สนุกไหมครับ ขึ้นไม่เหนื่อยแล้ว
ขึ้นดีกว่าลง
คุณผู้ชมลองดูนะครับ นะครับบรรยากาศนะฮะวันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะนะฮะทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะฮะมาจากหลายจังหวัด เป็นไงครับเหนื่อยไหมสนุกไหม
สนุกมาก
มาครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
มาครั้งแรกค่ะ
มาจากไหนครับ
มาจากกรุงเทพค่ะ
กรุงเทพ
ค่ะ
มาจากกรุงเทพเยอะเลย
ใช่คนเยอะมาก
มาตั้งแต่วันไหน
มาตั้งแต่เมื่อวานค่ะ
เมื่อวานเตรียมตัว
รถติดมากใช่รถ
เพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ใช่มาพักผ่อนกินข้าวแล้วก็เตรียมขึ้นเขาตอนเช้าค่ะ
ครั้งแรก
ค่ะครั้งแรก
รู้สึกยังไง
อืมไม่ธรรมดานะคะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ